พระอาจารย์ของข้าตอนนี้ก็ปลอดภัย ส่วนพระไตรปิฎกนั้นก็หายห่วง สิ่งที่ข้าต้องการก็คืออยู่บนเขาหัวกัวซานอย่างมีอิสระ ซึ่งปราศจากผู้ที่มีคุณธรรมสูงอย่างพวกเจ้า เบื้องบนน่ะไม่ไว้ใจข้า ซึ่งเรื่องนั้นข้าก็เข้าใจได้ แล้วก็ส่งเจ้าพวกหัวทึ่มมาหาข้าจนถึงที่นี่ ข่มขู่ข้าแล้วให้ข้ากลับไปรับใช้พวกเจ้า <laughs> สิ่งนั้นข้าก็พอจะมองออก แต่สิ่งหนึ่งที่ข้าไม่เข้าใจ เหตุใดเจ้าถึงเอาพวกเวรนี่มาสังหารพวกของข้า รบไปก่อนเจ้าหมาน้อย จงจำเอาไว้นะ เจ้านั่นน่ะไม่ใช่วานรธรรมดา แต่เป็นวานรแห่งสวรรค์ วานรที่เคยถูกยกให้เป็นดั่งพระพุทธองค์ นอกจากข้าก็ไม่มีใครอื่นที่จะไปท้าประลองกับมันได้ ฟังข้านะเจ้าลิง ข้าก็ไม่ได้มีนิสัยที่อยากจะต่อสู้กับคนที่เคยสู้ด้วยกันมาก่อนนะ ข้ามีข้อเสนอให้เจ้าละกัน หากเจ้าแพ้ เจ้าต้องไปราชสำนักกับข้า ส่วนไอ้พวกข้างหลังน่ะ ก็จะทำลายหุบเขาของเจ้าทิ้งซะ แต่ถ้าข้าแพ้ ข้าจะต้องแก้แค้นอย่างแน่นอน และเจ้าพวกนั้น ก็ยังจะจัดการหุบเขาของเจ้าอยู่ดี มันน่าเศร้านะว่าไหม เจ้าก็เป็นหนึ่งในพวกของเรา ไม่เห็นจะต้องใช้ความรุนแรงกันเลย หรือว่าแค่เจ้าคุกเข่าและยอมรับความผิดดู แล้วพวกข้าจะทำเป็นลืมเรื่องพวกนี้ไป สนใจไหมล่ะ <laughs> หลายปีที่ผ่านมา ยกเว้นไอ้เจ้าหมูตัวนั้น เจ้าคือคนที่ร่ายเรื่องขี้โม้ได้เข้าหูข้าที่สุดแล้ว แบบนี้ก็สนุกนะสิ แต่ถ้าพูดถึงความสนุกแล้วก็ มันคงสุขน่าดู ถ้าข้าจะควักลูกตาอีกดวงของเจ้ามาเคี้ยวเล่น แล้วเก็บสองข้างนั้นไว้ เพราะข้าจะไม่อยากให้เจ้าพลาด ตอนที่ข้าจะขึ้นไปเชือดไอ้พวกเวรนั่น พวกที่อยู่บนราชสำนัก ทั้งพวกที่อยู่บนดิน หรืออยู่บนฟ้า รวมไปถึงหมาดำของเจ้าด้วย เก่งจริงก็เข้ามา